สวัสดีตอนแลงครับผม มาแล้วครับ ตามนัดบัดที่นี่เฮ็ดงานเสือนักเรียนพึ่งแล้ว ได้ก้อยร้านประจำมา โอ้ยเพิ่นให้บักหลายหนึ่งมาครับ จัดเต็ม นี่ครับ คุยคำใหญ่ๆมาเด้อครับผู้ใดอยู่ไกลก้อยซอย ก้อยโคโลคิเล
เกิดอะไรขึ้นก็ตามแต่ ขอนั่งจิบกาแฟเบาๆก่อนเด้อ บรรยากาศ
ได้จ้ะ
โสดค่ะ
มาครับ
เกิดอะไรขึ้นก็ตามแต่ ขอนั่งจิบกาแฟเบาๆก่อนเด้อ บรรยากาศ แต่ละดี แต่ว่าลุงก็สิพอเพียง โสดค่ะ
ขอโทษขออภัยผู้บ่กินดิบแล้วครับ
ลุงแข่งเอาเงินไปซื้อรถแล้ว ด่าให้เมียเพิ่น
ขอบคุณภรรยา ขอบคุณยายขวัญครับมื้อนี้สนับสนุนก้อย ปกติเราบ่ค่อยอยากให้กินเด้แต่มื้อใดบ่ได้กินโอ้บ่มีฮอดแรงเฮ็ดงานถ้าได้กินเข้าไปแล้วโอ้ยกระปรี้กระเปร่าแล้ว
งานอะไรขนาดนั้นพอดีเนี่ยอันนี้พูดแต่คำเก่ายูทูบมือทุกวัน
บักเผ็กเผ็ดโอ้บักเผ็กว่าซั่นบักพริกเผ็ดดีขนาดเอาคุยคำใหญ่ๆครับอืมข้าวเหนียวหนึ่งกิโล คนเดียวแขนๆครับ แซ่บ แนะนำเลยครับ ร้านลาบร้านก้อยร้านนี้ แยกธกส ติด สามแยกเลยครับสี่แยกเลย
แค่เหรียญ
อยู่ฝั่งทางเซเว่น
ไม่ต้องไปแคร์ใครเออไม่ได้ข้าวจะกิน เขาบอก แค่เหรียญมันบอกแค่เหรียญ
ต้มยังไงขวัญมาเด้อ ผักกรอบๆสดๆครับ โอ้แซ่บ ขมดีขนาด ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ไปแล้ว